สวัสดีครับ อยู่ในช่องคุณพ่อกัดไฟคังนะครับ เย่ตื่นมาก็อัดเลยนะฮะ กับ สิบ ปี Dokkan นะฮะ ก็ โอ้เฉลิมฉลองกันเต็มที่เลยครับ ก็ รับตรุษจีนนะฮะ ก็ มี quest ใหม่ของโกฮังให้เล่นกันนะฮะ ก็ได้พวก เพชรพวกอ่าสิบปี medal อะไรพวกนี้ก็ไปแลกของกันได้ มี quest ใหม่ มี story เพิ่มขึ้นมาใน Dragon Ball Story เป็นของภาค จี ที นะครับ ก็ แปด ด่าน แปด ด่าน ด่านละ สอง เพชร ก็ แปด สอง สิบหก สิบหก แล้วก็ได้ สอง เม็ด สาม เม็ด ก็เกือบเกือบ ยี่สิบ นะฮะ ใน จี ที เนาะ แล้วก็มีด่านใน Dokkan โหมด Dokkan Story Dokkan Story ก็มี ไม่ใช่ Dokkan Story ใน อีเวนต์ อีเวนต์ก็มี ด่านใหม่อีก สี่ ด่าน ด่านละ ห้า ก็จะเป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไม่ใช่ ด่านละ ห้า ห้า สอง สิบ สิบ สี่สิบ เพชร เนี่ย สี่สิบ เพชร สี่อันนี้ สี่ story ของ สี่ ภาค ก็มี Challenger Dokkan Chronicle อ่า สิบ ปี แล้วก็มี Blue Zone อันใหม่นะฮะ สำหรับคนที่ ของครบของ full ก็ไปนั่งกดได้นั่นเอง แล้วก็แน่นอนนะครับ เพชรคุณพ่อมีแค่สี่แล้วก็เพชร เพราะอะไร เพราะว่าคุณพ่อโดน ตู้ step up ดักไปหนึ่ง step นะครับ เพราะฉะนั้นไม่งั้นมันจะมี ห้าหกร้อย เพชรละ โดน step up ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ มีสองตู้ใหม่ ตู้แรกจะเป็นตู้ Dokkan ของ อ่าโกคูเบจิต้านะครับ เป็นโกจิเป็นเบจิโต้เนาะ ไม่ใช่โกจิต้า เป็นเบจิโต้ แล้วก็ข้างตู้เป็นซาตานนะครับ ซึ่ง คุณพ่อจะมากดตู้นี้ก่อน เพราะว่า ตู้นี้มีตัวที่คุณพ่ออยากได้ค่อนข้างเยอะ มันมีแน่นอนหน้าตู้สองตัวโกคูซูเปอร์ไซย่าสาม จี ที นะฮะ ที่แปลงเป็นลิง แล้วก็แปลงเป็น ซูเปอร์ไซย่าสี่ได้ ตัวใหม่ แล้วก็มีเบจิต้า Evolution Blue นะฮะ มีโกฮัง โกฮังใน อ่า Dokkan อีเวนต์ ใน ปีที่แล้วนะครับ ที่คุณพ่อไม่ได้กด เพราะคุณพ่อไปกดตู้โบลี่เนาะ อันนี้คุณพ่อมีแล้ว ที่เหลือน่าจะมีครบหมดแล้ว ก็ขาดแค่ตัวใหม่ๆ แค่นั้น ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ก็ สามครั้งฟรีหนึ่งครั้งนะครับ สี่ร้อย ชั่วโมงแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้น ไปอย่ารอช้านะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟรีหนึ่งครั้งนั่นเอง ก็ อาจจะกดได้ประมาณ สิบ กว่าครั้งนะ แล้วก็อย่า ถ้าคิดว่าได้ครบแล้วอย่าหลงหลงเลิงนะ เพราะว่าเราไม่ใช่เรา มันมี part สองด้วยนะ ครบสิบปีมีสอง part นะครับ เมื่อกี้ได้ปังกับพิโกโลเป็น combo ใหม่หรือเปล่า เพราะปังเพิ่งเคยเห็นนะฮะ โอวาเลดะ ลองครับไหมครับไหมฮะ โคตรลองครับไหมครับเนี่ยอันจริงๆ Dokkan เนี่ยที่เห็นว่าไม่ค่อยมีคลิปอะเพราะว่าอัดนะ แต่มันเกลือ ก็เลยไม่อัพนะ ไม่รู้จะอัพทำไมเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะฮะ โอ้ยดาวลุงไปแล้ว โอ้ยเดสโป มาให้ดีใจ ลุงไปแล้วพอคุณ ไม่ใช่อย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยอยากไง <laughs> เลยไม่ค่อยอยากจะอัดไง เบจิต้า แล้วไปดวงดีไหนไปดวงดีที่ตู้ฟรีอ่ะอู้ อ่าอันนี้ใหม่เหรอโอเค เพราะเมื่อกี้มันเป็นลองคาเมคาเมฮะเลยไม่เห็นเนาะ แต่ว่ามันเกลือไง โอ้โอ้โห ตกใจได้โกหังนึกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โกหังนั้น ไม่ใช่นาย multi นี้และ multi น่าจะเป็น multi ฟรีนะครับ อ่ะ full house มี wish แต่ไม่มีบิล โอ้โห ซูเปอร์ไซย่า God แค่ God เองเหรอแสดงว่าต้องมีบลูแล้วก็ไอ้นี่สินะ ยู ไอ หืมเค็มเรียกได้ว่าเค็มปีสิบปีนี้ จะได้ลงหรือเปล่าคลิปนี้ ความเค็มนี้จะได้ลงหรือเปล่านะฮะ multi ฟรีเบจิต้ากับ เออ we need to work together คำพูดใหม่ ก็เหมือนเดิมนะอ๋อเป็นเบจิโต้ใหม่เนาะโอเค แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่บูอ่ะ เป็นเบจิโต้แต่ไม่ใช่บูอ่ะ โอ้ โอ้แกมมาวันแกมมาทู ไม่น่าแรกเลย โอ้เบบี้ลุงโอ้ตาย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  แอล อาร์ สองตัวแต่ซ้ำ เรายังไม่ได้จึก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 เหมือนที่เขาทำกันนะเขา เขาต้องไปจิ้มจิ้มก่อนนี่ เราไม่ได้จิ้มจิ้มนี้ เนี่ยเอาตัวนี้นะ ห้าครั้ง กับไอ้หมอนี่ อยากได้สองตัวนี้ โกหังช่าง <laughs> เอาตัวใหม่ก่อน มา multi ที่สี่ที่ห้าโอ้ combo combo เอาเบจิต้า we need to work together ไม่ไม่ไม่บู แอล อาร์ เหรอ การันตี แอล อาร์ แต่ไม่ใช่หน้าตู้ฮะ เอ้ย เฟดเอาเฟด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 เอาเป็น เอ้ย คูเลอร์ เพื่ออะไร มาให้ดีใจเพื่อโอบิว บิวเกลือ บิวซัมมะโอ้นี่ก็นี่ก็จะลุงแล้วมั้งน่ะ ตอนที่ไม่มีก็ไม่มีนะไอ ไอ ฟิเซอร์เนี่ย โอ้ตายวันนี้มันจะมีมันไม่รู้วันนี้หรือพรุ่งนี้จะมีแจกอีกเจ็ดสิบเจ็ดเพชรนะครับก็เตรียมรอรับได้เลยเมื่อกี้ combo combo โกเทนคูสนะฮะ โอเวอเรดะ ลองคาเมคาเมฮะ เพราะมันเป็น combo ไง โกเทนคูสหรือโกแทง โอ้โหลุงแน่นอน ลุงแน่พ่อมาอย่างนี้ลุงแน่ลุงแน่แม่จ๋า โอ้ โอ้เจ็บปวด ที่บอกว่าจะเปิดตู้นี้ก่อนไม่ใช่ว่าจะไม่เปิดตู้ตู้บนนะตู้บนก็จะเปิดนะ โอ้วิชไม่มีบิวอีกแล้วอะถ้าวิชในบิวมันจะการันตีวิชเคาะนะฮะ มันจะการันตีวิชเคาะให้เราหนึ่งปึ๊กนะแล้วมันก็จะได้การันตีหน้าตู้นะฮะ ก๊อตได้แค่ก๊อตเหรอ ไม่ถึงบูถึง ยู ไอ อะไรให้หน่อยเลย โอ้โห สงสัยคงจะไม่ได้ลงอีกนะคลิปนี้นะฮะ ได้เปิดตู้นี้หมดตูดแน่นอน อือหือ อือหือ รีลิสลุงนะแต่ไม่น่าช่วยอะไร โกฮังจีจี้โกคูยำชาเวจิต้ายาคอนโบกาด สิบเจ็ด เกโล เออ เออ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  เกลือเกินคุณพี่ หมดแล้วนะสี่มัลติสุดท้ายนะฮะ อือหือ We need to work together อีกแล้ว การันตี แอล อาร์ แต่ไม่น่าตู้ การันตีแต่ไม่น่าตู้ แต่มันก็ต้องมีลุ้นปะ เอ้ยยะ มาแล้วหนึ่งตัว ขาดแค่โกคู เค อย่างน้อยเบจิต้าที่ ไม่เคยจะสังเกตดูว่าไปย้อนดูคลิป Dokkan เบจิต้านี่แทบจะไม่เคยมานะฮะ เป็นหัวหน้าทีม Universe Survivor Saga เนาะ แล้วก็ถ้า แอล อาร์ แล้ว ก็ยังเป็นโอ้บวกสองร้อยยี่สิบ หมอตะกี้บวกสี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับดูง่ายขึ้นเนาะก็ Active เมื่อเมื่อเริ่มนะครับก็จะมีแอนิเมชันเนาะ ตกใจนะครับหนึ่งครั้งนั่นเองก็จะ Attack บวกหกสิบ Damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ for หก turn Basic Effect นะครับก็ตีกับป้องกันบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Random Change กิให้เป็น Rainbow อืม เชนกิ สีแดงให้เป็น rainbow เนาะ เมื่อโจมตี Attack บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ for every attack perform กิบวกหนึ่ง เมื่อโจมตีทุกครั้งกิบวกหนึ่ง ป้องกันบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับความเสียหายลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้า turn โอ้โห โคตร โคตรแข็ง แล้วก็เมื่อเก็บกิทุกๆสองกิจะได้มีโอกาสยิง มีโอกาสปานกลางที่ยิงไม้ตายนะ ห้าครั้งต่อ turn แล้วก็ after change perform after character perform หก หรือมากกว่า super attack in ในการต่อสู้ damage ลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อยิงไม้ตายได้หกครั้ง เมื่อยิงไม้ตายได้เจ็ดครั้ง คิการันตี โคตรเก่ง แล้วก็ unite คู่กับโกคู ยู ไอ นะฮะ เรียบร้อยได้ป่าเบหนึ่งตัว อีกสาม multi ในคลิปนี้นะฮะ ก็ซุปเปอร์ไซย่าสาม จี ที ทีม จี ที ไม่ได้อัพมานานแล้วนะ มาหน่อยนะ อยากได้มาหน่อย ฟูลเฮาส์นะเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ไม่รู้จะได้อะไรไหม ก็อต โอ้ ได้แค่ก็อต ก็คงไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่นะ ได้แค่ก็อตนะ อือฮึ อือฮึ โอ้ เทปโป พาเปียนไม่ใช่เทปโป อีกสอง multi นะฮะ คนเดียวเลยจ้ะ เอาที่สบายใจ กระจกแตกกี่ครั้ง กระจกแตกกี่ครั้ง สองครั้งนะ บายกายแอน โอ้ ปัง โอ้ โอ้ ทำไมรัวขนาดนี้ อ่าฮะ โอ้ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเทคด้วย ไม่ได้สิบเจ็ด ไม่ได้สิบเจ็ดเหลืองด้วย เมาส์ที่สุดท้ายนะฮะ มาเถอะโกคูจีที ต้องมาแล้วไหม สามหน่อ combo ได้ combo สามหน่อเบจิต้า We need to work together ไอ้ยา โกคูหรือเบจิต้า โกคูหรือเบจิต้า โกคู โกคู ไม่ใช่มัน ไม่ใช่แก อย่าบอกนะไอ้ตัวนั้นมา ไม่น่าใช่นะ มันการันตีหน้าตู้เปล่า ก็อตบูมันการันตีเปล่า อ้าวไม่การันตีหน้าตู้ด้วย เรียบร้อยแตก ก็ได้เบจิต้านะครับ ก็เดี๋ยวคุณพ่อก็ไปนั่งเก็บ ก็อดบูไปเรื่อยๆนั่งเก็บของไปเรื่อยนี่ก็ได้เองก็อดบูนะ โอเคก็ ประมาณนี้ละกันกับ Dragonball นะฮะก็มีคลิปอะไรใหม่เดี๋ยวก็อัพอีกนะ ถ้าถ้าน่าจะรอ ตู้สองเลยมั้งตู้สองมาก็น่าจะอัพให้ดูกันนะครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็พอดีนะเจ็ดโมงแปดโมงครึ่งนะรี request แต่ว่าเก็บไปแล้วไง เจ็ดสิบเจ็ดเพชรยังไม่เข้าเนาะอาจจะต้องรอช่วงบ่ายหรืออาจจะไม่รู้วันไหนนะ เพราะว่าเขาบอกจะแจกเจ็ดสิบเจ็ดเพชรไง ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ